สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวแพ็กเกจบูสเตอร์ปั๊มที่เหมาะสำหรับนำไปใช้กับโรงแรมหรือรีสอร์ทที่มีจำนวนห้องพักประมาณ ยี่สิบ ห้องนะครับ ความสูงของอาคาร สอง ชั้น นั่นหมายถึงว่าสูบน้ำจากถังเก็บน้ำด้านล่างขึ้นไปใช้บนอาคารนะครับ ถ้าสูบน้ำจากถังเก็บน้ำด้านบน ลงมาใช้ชั้นที่ติดกับดาดฟ้า ก็ได้ไม่จำกัดนะครับสำหรับในชุดนี้จะประกอบด้วยปั๊มน้ำยี่ห้อ Grundfos รุ่น ซี เอ็ม ห้า สี่ ขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ หนึ่งจุดห้า แรงม้าไฟฟ้า สามร้อยแปดสิบ โวลต์ ทำแรงดันสูงสุดที่ สามจุดเจ็ด บาร์ สูบน้ำสูงสุดได้ที่ ร้อย ลิตรต่อนาทีนะครับ เป็นแพ็กเกจบูสเตอร์ปั๊มแบบปั๊มคู่นะครับ มีปั๊มสองตัวสลับได้ช่วยกันทำงานนะครับ ประกอบกับถังแรงดันขนาด หนึ่งร้อย ลิตร ยี่ห้อคาบิน่า ตู้ควบคุมเป็นแบบกันน้ำสองชั้นมีกระจก สามารถเลือกใช้งานได้ทั้งแบบออโต้และ manual มีฟังก์ชันการตัดน้ำต่ำกว่าระดับที่ถังดูดหรือบ่อดูดนะครับ low level ใช้ชุดอิเล็กโทรดในการควบคุมนะครับ Pressure Switch ยี่ห้อ Danfoss สำหรับ Pressure Switch จะมี สอง ตัวนะครับ ด้านซ้ายเรียก Pressure Switch หลัก ตัวด้านขวาเรียก Pressure Switch เสริม Pressure Switch หลักจะตั้งให้ปั๊มเริ่มทำงานที่ สองจุดห้า บาร์ และหยุดการทำงานที่ สามจุดห้า บาร์ ส่วน Pressure Switch เสริมจะตั้งให้ปั๊มเริ่มทำงานที่ สอง บาร์ และหยุดการทำงานที่ สาม บาร์ ตรงกลาง Pressure Gauge ครับ ตัววัดแรงดันยี่ห้อ Silvertech เป็นเกจแบบน้ำมันนะครับ มีท่อร่วมทางจ่ายขนาด สอง นิ้ว พร้อมหน้าแปลนประกบ มีท่อร่วมทางดูดขนาด สอง นิ้ว พร้อมหน้าแปลนประกบเช่นกันนะครับ ประตูน้ำยี่ห้อคิตาซาวะ เช็ควาล์วยี่ห้อยูโรสต็อป แท่นฐานเป็นเหล็กรางขนาด สาม นิ้ว พร้อมยกสูง สิบ เซน เพื่อความสวยงามและลดการเกิดสนิมของฐานรองปั๊ม สำหรับคุณลูกค้าท่านใดสนใจแพ็กเกจบูสเตอร์ปั๊ม งานคุณภาพ งานสวยๆแบบนี้นะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สอง ห้า สาม สาม ศูนย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ